โอ้เห็นหน้าพี่เนงเลยคุณผู้ชมเห็นไหม <laughs> นู้นไวๆอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ลูกค้าถามลูกค้า จ้ะผ่านเพราะพี่ส่งมาทางพี่แล้ว <laughs> โอเคนะครับอ่ะก็ โต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะกขอนะครับผม หาคำอยู่ว่าทำไมเขาเรียกโต๊ะญี่ปุ่นนะ ลดราคาพิเศษวันนี้อยู่ที่แผนกเครื่องครัวอยู่ใกล้ๆกับแผนกวีแลนแผนกวีแลนใช่ไหมเนี่ยวีแลนมีดอกไม้เยอะๆนะฮะนี่ดอกไม้เยอะๆตรงนี้นะครับนี่ดอกไม้เยอะๆนี่อย่างนี้แหละแล้วโต๊ะญี่ปุ่นก็จะอยู่ตรงนี้นะครับคุณลูกค้าเห็นไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ น่า โอเคสวัสดีครับพี่รวยนักรักเลยสวัสดีครับพี่เน่งแฟนคลับมาแล้ว แฟนคลับมาแล้วแฟนคลับมาแล้ว FC ภาษาไทยก็เรียกแฟนคลับเนาะอันนี้ก็โอ้โหเรียกภาษาซะผมงงหมดเลย FC เขาบอก FC พี่รวยนักรักเลยเขาบอก FC นะพี่รวยนักรักเลยซุปเปอร์ตอนนี้มีแต่น้องฟางกันนะช่วงนี้อาศัยน้องฟางไลฟ์สดซุปเปอร์ให้ก่อน ก็เลย ตัวเองก็เลยต้องเบนเข็มมาทางแผนกเครื่องครัววีแลนบ้างเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างแล้วก็โปรโมชั่น1โปรโมชั่น2โปรโมชั่นแกรนด์ฮอลล์แล้วก็พวกกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในห้างทั้งหมดเลยนะครับอ่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาจะเจอกับอะไรครับผม จากข้างหน้ารวมกันได้ครับผมจากข้างหน้าได้ครับ วันนี้จะมาพาคุณผู้ชมนะครับยิ่งกับสถานีโทรทัศน์เลยนะพี่เหน่งนะ <laughs> พาคุณผู้ชม มาดู โต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะกอขอหลายขนาดหลายรูปแบบด้วย มันก็มี3รูปแบบกันได้แหละ <laughs> แบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็แบบวงกลมนะครับโต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะกอขอนะฮะผมจะใช้คำว่าโต๊ะญี่ปุ่นอย่างเดียวก็ น่าจะเข้าใจนะเอาโต๊ะญี่ปุ่นก็ได้อะโต๊ะญี่ปุ่นตอนนี้หลายแบบ คือหน้าปกอย่างเงี้ยเขาเรียกหน้าปกใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ <laughs> หน้าปกเงี้ยนะหน้าปกเงี้ยหลายแบบหลายแบบหลายลวดลายเอาหลายลวดลายแล้วกันคุณผู้ชมหลายลวดลายให้คุณผู้ชมได้รู้นะครับว่าโต๊ะญี่ปุ่นที่ห้าง Taweekit Supercenter มีเยอะมากๆเยอะจริงๆเยอะจนแบบโอ้โหสูงมากในตั้งสูงมากเลยนะครับก็เลย หลายขนาดมี3ขนาดนะคุณลูกค้าไม่ใช่ขนาดนะมี3แบบก็คือแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้แล้วก็แบบวงกลมที่จะให้ดูต่อไปนี้นะครับอ่ะแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าก่อนนะครับอันนี้เป็นโต๊ะ กขอจริงๆโต๊ะญี่ปุ่นลายแบบโต๊ะกอขอคุณลูกค้ากอไก่ขอไข่น้องๆหนูๆแล้วก็ตามติดมาด้วย อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
Power Girl
Power Girl ใช่ไหมโอ้โห น้องเตอร์รู้จัก <laughs> พี่บองไม่รู้จักเลยอะ Power Girl นะครับอันนี้ขนาดน้องเตอร์ขนาด
ขนาด 16x24 ครับ
16 คูณ 24คุณลูกค้า16 คูณ 24นะ16 คูณ 24ราคา ราคา 169 บาท 16คูณ24 ราคา 169 บาท มี 2 แบบนะคุณลูกค้า มีแบบpower อะไรเนี่ย Power Girl กับ Tom and Jerry นะ Tom and Jerry แบบนี้คุณลูกค้า โอ้โห Tom and Jerry สวยอะ วันนี้นะเตอร์ เดี๋ยวก็มี ABC ซิเมียนตัวพี <laughs> นะเนี่ย Tom and Jerry ก็สวยนะฮะ Tom and Jerry ลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ มีทั้งกอไก่ขอไข่ มีทั้ง ABC อาโต๊ะญี่ปุ่นแล้วกัน มีทั้ง 1 2 3 ถึงทั้ง 10 นะครับ เข้าใจนะ 1 2 3 ถึง 10 นะ นะครับนะก็มีประมาณนี้คุณลูกค้าเห็นไหมอย่างนี้แหละโต๊ะกขอ16คูณ24 16คูณ24 เรานำเสนอราคาที่ 169 บาท 169 บาท คุณลูกค้าลายสวยลายลวดลายลายสวย Tom and Jerry แบบที่1อ่ะ Tom and Jerry แบบที่ 2 แบบนี้ ผมชอบแบบนี้มากกว่า Tom and Jerry เคยดูการ์ตูนไหมแบบนี้แหละ มี ABC ตัวเล็กๆ ด้วยกอไข่กอไข่ตัวเล็กๆ แล้วก็ 1 2 3 ตัวใหญ่นิดหนึ่งนะคุณลูกค้านะ อันนี้ 169 บาท ขนาด 16คูณ24 ขนาด 16คูณ24 ประมาณนี้นะ 16คูณ24หมดยัง16คูณ24อ๋อ มีลายอีกแบบหนึ่งนะครับอ่ะ Tom and Jerry ผ่านไปคุณลูกค้าแคปหน้าจอทันไหม1 2 3 4 5 โอเค ผมรวดเร็วทันใจนะอ่ะ16คูณ24 อีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นรูปธรรมชาติ เป็นรูปธรรมชาติ เดี๋ยวจะให้ดูธรรมชาติแบบ หลาย ๆ ธรรมชาติแล้วกันนะ ธรรมชาติรูปบ้าน อันนี้ก็ 16คูณ24 เหมือนกัน แต่ตัวธรรมชาติเนี่ยราคาจะถูกกว่าคุณลูกค้าราคา 149 บาท ใช่ไหมพีเตอร์เดี๋ยว ตัวเลขพีเตอร์แล้วปรมาจารย์ด้านราคา 149 บาท คุณลูกค้า 149 บาท ด้านหลังเขาแข็งแรงทนทานนี่มาบริษัทเดียวกันไม่ว่าจะเป็น Tom and Jerry หรือ Super Girl นะอันเดียวกันเลย ง้าง ขาออกมา ง้างขาออกมา ง้างขาออกมา ดังก๊อก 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 แล้วก็ วาง เป๊ะ เห็นไหมคุณลูกค้า 149 บาท ได้โต๊ะให้คุณน้องคุณหนูได้นั่งเขียนหนังสือนั่งทำการบ้าน หรือคุณลูกค้าที่อยู่หอพักก็อย่างนี้เลย ไว้นั่งทานข้าวที่หอพักได้สบายๆ คุณลูกค้าเห็นไหม16คูณ24 149 บาท 149 บาท เวลาจะเก็บก็ง่าย ใช้สะดวกคุณลูกค้าเก็บง่าย พับเข้าแบบนี้สบายๆ แล้วก็เก็บเห็นไหมน้องเตอร์เก็บเลย <laughs> อ่ะลายต่อไปมาลายของ 16 24 นี่แหละที่ 149 บาท มาลายนี้ธรรมชาติสวยคุณลูกค้าเลือกลายได้เลย เลือกรูปภาพได้คุณลูกค้า 149 บาท เลือกรูปภาพได้ แต่ถ้าเป็น 149 บาทของ Tom and Jerry แล้วก็ Super Puff Tom and Jerry มี 2 รูปภาพให้เลือกนะ สวยๆได้ทั้งคู่เลย แล้วก็ Super Girl ก็จะมีแค่ ลวดลายเดียวใช่ไหม ผมว่ามีหลายลวดลายนะเนี่ยโอ้เยอะเลยคุณลูกค้า <laughs> เยอะจริงๆอ่ะคุณลูกค้าแล้วเดี๋ยวให้ดูตอนท้ายดีกว่าเพราะว่าอยู่ข้างล่างเต็มเลยข้างล่างเต็มเลยหลายลวดลายให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลยฮะโอเคต้นมะพร้าวอันนี้ลายตามอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลยต้นมะพร้าวมองเห็นคุณลูกค้า149 บาทอ่ะน้องเตอร์มาลายไหนมาเลยจ้ะ เดี๋ยวไอ้ Super Girl เดี๋ยวว่ากัน ลายนี้ก็สวยลายนี้ก็สวย คลองธรรมชาติอยู่กรุงเวนิสเนี่ยรู้จักอีก <laughs> ยังก็เคยไปเลย ขาก็โอเคขาโอเคนะครับมีขาสุดยอดแล้วนะครับ149 บาท149 บาท16คูณ24คุณลูกค้าขนาดกระทัดรัดและขนาดเล็กที่สุดของเราที่มีใช่ไหม
ครับ
เรามีแค่นี้เรามีแค่เล็กสุดก็คือประมาณนี้แล้วก็กำลังพอดีคุณลูกค้าโต๊ะกอขอโต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะกอขอนี่แหละ ABC ก็ว่ากันไปนะ149 บาทนะ149 บาท16คูณ24จบยัง
ครับ
16คูณ24จบอ่ะโอเคมาลายอื่นกันบ้างเอาแบบ24คูณ24โอเคนั่นแหละ24คูณ24ก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้ก็คือแบบโอ้โห คืออันนี้คนเล็กนั่งฝั่งนี้คนโตนั่งฝั่งนู้นคนที่3คนที่4 <laughs> จะได้ไม่เสียเปรียบซึ่งกันและกันเป็นโต๊ะกอขอลวดลายน่ารักน่ารักแล้วก็น่าเรียนหนังสือด้วยโต๊ะ ABC คุณลูกค้า24คูณ24 24คูณ24เนี่ยเราเสนอราคาที่179 บาท24คูณ24เราเสนอราคาที่179 บาทคุณลูกค้านะก็ใช้ง่ายใช้สะดวกเหมือนกันคุณลูกค้าแบบเดียวกันเลยนะครับแบบนี้นะนี่ ขาหักสามารถเปลี่ยนได้คุณลูกค้ามีขาให้เปลี่ยนด้วยนี่นะก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะเดี๋ยวจะหักก็พอดีพอดีธรรมดาแล้วก็ตั้งแบบนี้คุณลูกค้าอย่างนี้นะนี่เห็นไหมอย่างนี้เลยนะ โต๊ะกอไก่ของไข่ A B C 16 24อ๋อ16โทษที24คูณ24แล้วเก็บก็ง่ายใช้สะดวกเหมาะสำหรับคนคุณน้องคุณหนูทำการบ้านหรือโรงเรียนต่างๆจะซื้อเป็นชุดก็โอเคได้เลยนะครับซื้อเป็นชุดก็ได้เลยนะครับนะเราสามารถขายเป็นชุดแล้วก็มีของแถมเป็นพิเศษให้ด้วย ถ้าโรงเรียนต่างๆซื้อเยอะนะ12 ชิ้นขึ้นไป1โหลขึ้นไปเนี่ยก็จะมีของแถมให้คุณลูกค้าเป็นของแถมอย่างดีเลยอาจจะแถมในตัวมันเองหรืออาจจะมีสินค้าตัวอื่นแถมให้คุณลูกค้าได้เลยนะครับอันนี้ก็24คูณ24นะครับ ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเห็นไหมขอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนขึงขังคอระฆังข้างฝางองูทำไมจำได้ <laughs> หลานตัวน้อยพาดูทุกวัน เจ้าปันจังอ่ะพาดูทุกวันคุณลูกค้า A B C กอไก่เขาไข่พาดูทุกวันตอนเช้าโอ้โหใครจะจำไม่ได้รู้ไปสิจนกระทั่งฮอดงหูตาโตคุณลูกค้านะก็มีทั้ง A B C มีทั้งกอไก่ขอไข่แล้วก็ปลานีโมนะสวยด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวของโต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะกอขอที่ห้าง Taweekit Supercenter 179 บาท179 บาทคุณลูกค้าเรียนเชิญได้เลยที่ห้างทวีกิจนะครับอยู่ตรงแผนกเครื่องครัวนะครับ179 บาทอันนี้เป็น
16คูณ29
16คูณ29เมื่อกี้24คูณ24อันนี้16คูณ29อีกแบบหนึ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับคุณลูกค้าราคา179 บาท16คูณ29มีหลายสีหลายลวดลายหลายธรรมชาติให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากันนะครับนะคุณบางคนชอบเอาไปตั้งอย่างนี้แหละข้างผนัง ไม่ได้เอาไปเขียนนะไปตั้งข้างผนัง สวยด้วยเป็นรูปภาพที่สวยหรือบางทีจะเอาออกมาทานข้าวก็เนี่ยแกะออกมาเห็นไหมเอาขาตั้งแกะออกมาแล้วก็นั่งทานข้าวเป็นยังไงล่ะโอ้โหคือดัดแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรได้เสมอคุณลูกค้า179 บาทสูงสุดแล้วใช่ไหมราคาของเรา สูงสุดแล้ว179 บาทเอาเป็นว่ามีอยู่2ราคาแล้วกันนะครับมีอยู่2ราคานะ16คูณ24อันนี้149 บาทกับ169 บาทนะครับนะมี2ราคานะ16คูณ24มี2ราคา149กับ179ไม่ใช่169แล้วก็24คูณ24สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็179 บาทแล้วก็19คูณ29 179 บาทแบบนี้นะแล้วก็ลวดลายแบบนี้อีกคุณลูกค้า นี่ออกไปก่อนนะครับ ลวดลายอย่างเงี้ยโอ้สวยนะเฮ้ยสวยสวยมากๆเลย บ่งบอกถึงความแข็งแรง ความแข็งแกร่งความมั่นคง <laughs> บ่งบอกได้ทุกอย่างนะฮะแค่รูปภาพรูปเดียวนะอันนี้ผมไม่ได้ขายรูปภาพนะคุณลูกค้าผมขายโต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะกอขอไม่ใช่รูปภาพโอ้จะมาใส่กรอบให้ด้วยยังไงโอ้ไม่ใช่ ใส่กรอบไม่ได้ บางคนชอบก็ซื้อไปวางข้างผนังถึงเวลาก็ออกมานั่งกินข้าวออกมาให้ลูกทำการบ้านอะไรอย่างนี้ได้อยู่หรือมานั่งสังสรรค์ก็แล้วแต่คุณลูกค้าจะประยุกต์ใช้พอไม่ได้ใช้ก็เช็ดๆแล้วก็ไปวางข้างผนังเหมือนเดิมกลายเป็นภาพโชว์ให้ เพื่อนๆที่เดินไปเดินมาได้มองเห็นนะฮะอันนี้เท่าไหร่19คูณ29ใช่ไหม19คูณ29 19คูณ29 179 บาทนะครับคุณลูกค้า179 บาทแบบนี้นะฮะลวดลายสวยเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคจัตุรัสจบแล้วผืนผ้าไปแล้วนะครับแล้วก็โอ้อันนี้เก็บก่อนนะเก็บก่อนนะแล้วก็โต๊ะแบบกลมบ้าง โต๊ะแบบกลมคุณลูกค้าก็มีหลายลวดลายคุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับโต๊ะแบบกลมในวางอยู่ตรงนี้นะแบบกลมคุณลูกค้านะ349 บาทแบบกลม อย่างนี้24 นิ้ว เป็นเหล็กขาเป็นเหล็กขาเป็นเหล็กขาเป็นเหล็กแบบนี้แบบนี้นะธรรมชาติสวยงามธรรมชาตินี้คล้ายกับโต๊ะกอขอเมื่อกี้เลยอ๋ออันเดียวกันด้วยนะครับ349 บาทเป็นโต๊ะแบบนี้น้องเตอร์พับ แยกให้คุณลูกค้าเห็นอันหนึ่งเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับนะเป็นโต๊ะแบบนี้นะครับนี่น้องเตอร์กำลังพับอยู่นะครับนี่ ไม่ใช่พับสิกำลังตั้งให้ดูตั้งให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนี้นะครับนี่นะฮะคือล็อกข้างล่างเขาจะล็อกง่ายดูล็อกข้างล่างหน่อย ล็อกข้างล่างนะครับนี่ล็อกอย่างนี้คุณลูกค้าล็อกอย่างนี้ เก็บง่ายใช้สะดวกเวลาเก็บก็เก็บอย่างนี้เลยอย่างนี้แล้วก็ไปพิงไว้ข้างผนังได้แต่ระวังตกทับขาน้องหนูนะคุณลูกค้านะระวังตกระวังตกทับหรือเวลากางก็เอาออกมากางปั๊บนั่งทานข้าวได้ซื้อเก้าอี้ก็ได้นู่นเก้าอี้เรามีอยู่ฝั่งนู้นมีขายให้คุณลูกค้าด้วยเก้าอี้พอดีกับโต๊ะตัวนี้เลยนะคุณลูกค้าเวลาเราเอาโต๊ะหรือเก้าอี้มาขายเนี่ยเราจะคำนวณดูแล้วว่าถ้าคุณลูกค้าซื้อโต๊ะต้องซื้อเก้าอี้เราด้วย 349 บาทใช่ไหม
ครับผม
349 บาทมีหลายลวดลายให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานะครับลวดลายอย่างนี้แล้วก็ลวดลายแบบไหนน้องเตอร์ นะครับอย่างนี้ด้วยอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวผมตั้งให้ดู น้องเตอร์โชว์ลวดลายให้ดูนะครับอ้ายนี่สวยอะลวดลายอย่างนี้สวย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 มากๆสวยมากๆนะครับนี่ลวดลายอย่างนี้นะนี่อย่างนี้นะครับลวดลายที่สวยนะฮะนี่โต๊ะ อันนี้ขนาดใหญ่แล้วนะขนาดเล็กหมดใช่ไหมขนาดเล็กหมดคุณลูกค้าขนาดเล็กหมดอันนี้ขนาดนี้24ใช่ไหม
ครับ24 นิ้ว
24 นิ้วขนาด24 นิ้วยังมีอยู่ส่วนขนาดเล็กขนาด12 นิ้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจจำไม่ได้คุณลูกค้าผมจำไม่ได้จริงๆนะ ตัว10น่าจะ12 นิ้วแหละขนาดเล็กอันนั้นตัว129 บาท อันนั้นหมดคุณลูกค้าหมดกำลังให้พี่เน่งสั่งให้อยู่นะครับพี่เน่งรับทราบด้วยนะ <laughs> เอาพี่เน่งรับทราบด้วยโอเคเดี๋ยวผมพาดูโดยรอบของโต๊ะก็ขอแป๊บหนึ่งนะคุณลูกค้านะเห็นกองใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงแผนกเครื่องครัวแผนกเครื่องครัวอยู่ตรงไหนเอ่ยแผนกเครื่องครัวอยู่ข้างวีแลนเลยแผนกรองเท้ามาคุณลูกค้าก็จะเจอแผนกเครื่องครัวแล้วก็ต่อจากแผนกเครื่องครัวก็จะมีโต๊ะกอขอวางอยู่แบบอย่างนี้เลยคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อเลือกหาได้โดยเฉพาะ16 24 149 บาทแล้วก็169 บาทแล้วก็มีหลายลวดลายคุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหาเห็นไหมลวดลายที่ไม่ได้โชว์นะนี่อันนี้ Super Girl นะคุณลูกค้า ลวดลายที่ไม่ได้โชว์นะเยอะจริงๆเยอะจริงๆเยอะมากๆคุณลูกค้า ฝั่งนี้ก็149 บาทเห็นไหมเยอะจริงๆคุณลูกค้าก็เลือกซื้อเลือกหาให้พนักงานเอาออกมาให้ดูได้เลยนะน้องเตอร์ก็อยู่ประจำตรงนี้พี่เหน่งก็อยู่ประจำตรงนี้น้องเอเชียก็อยู่แถวนี้แหละ วันนี้ไลฟ์สดแผนกเครื่องครัวคุ้มค่าทุกนาที น้องเตอร์ครับผม
ไปจ่ายตรงไหน
เอาจ่ายด้านหน้ารวมกันได้ครับผมจ่ายด้านหน้าได้ครับครับได้ครับผมครับครับโอเค thank you โอเค นะอ๋อแคชเชียร์เราไม่ได้เปิดใช่ไหมน้องเตอร์โอ้วันนี้ไม่ได้เปิดจ้าโอเคนะครับนี่เห็นไหมคุณลูกค้าเยอะแยะจริงๆเยอะจริงๆอันนี้แผนกเครื่องครัวนะ นี่โต๊ะกอขอที่แผนกเครื่องครัว149 169 179แล้วก็349 บาทมี4ราคาโดยเฉพาะโต๊ะกลมแบบนี้นะ349 บาทกำลังพอเหมาะพอดีกับปิกนิกหน้าบ้านกับทานข้าวหน้าบ้านสบายๆคุณลูกค้านี่เป็นครอบครัวนะ ชอบชอบชอบเครื่องครัวนะคุณลูกค้าเดี๋ยวให้ดูเห็นไหม ไม้กวาดอยากได้ไม้กวาดอะไรเขายังขายนะผมหัวเราะไม่ได้นะผมยังรู้สึกว่าโอเค ห้างใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราจะขายเฉพาะสินค้าที่มีระดับสินค้าที่อะไรอย่างนี้ก็มีระดับเชื่อไหมนั่นไม้กวาดอยากได้สินค้าที่คุณลูกค้าใช้ไม้กวาดทางมะพร้าว ไม้กวาดเรียกไม้กวาดอะไรนะอย่างเงี้ย ดอกหญ้าไม้กวาดดอกหญ้าดูสิคนไม่เคยกวาดบ้านก็ประมาณนี้แหละ นะอาเตอร์อันนี้ก่อนไม้กวาดนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่ใกล้ๆกับโต๊ะกอขอคุณลูกค้าใกล้ๆกับโต๊ะกอขอตรงนี้แหละนะครับคุณลูกค้าวันนี้เยอะวันนี้วันเสาร์คุณลูกค้าเยอะทำไมเราต้องไหลแต่วันเสาร์ <laughs> เครื่องครัว <laughs> เจอเยอะนี่ไม้กวาดดอกหญ้าเห็นไหมไม่ใช่ใช่ไหมอะไรนะอยากย้ายอยากย้ายโอ้ยคนไม่เคยทำงานบ้านก่อนประมาณนี้แหละ <laughs> นี่อีกแบบหนึ่งอีกแบบหนึ่งคุณลูกค้านี่อย่างนี้อย่างนี้เลยเนี่ยไม้กวาดหยากไย่ยาวอันนี้สามารถอะไรนะยืดได้หดได้ยืดหดได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นะมีขายที่แผนกเครื่องครัวเดี๋ยววันหลังจะพาดูทีละอย่างทีละอย่างวันก่อนก็พาน้องเต้ยหรือน้องเอเชียไม่รู้ลุยกับไม้ถูพื้นไปแล้วนะครับวันนี้ก็มาที่โต๊ะกอขอก็เลยแถมท้ายให้กับไม้กวาดต่างๆคุณลูกค้านี่แหละคือแผนกเครื่องครัวเรามีขายเยอะแยะมากมายคุณลูกค้าก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับนะผมจะทำเป็นซีรีส์คุณลูกค้าเป็นซีรีส์แต่ละแผนกนะฮะแต่ละแผนกแต่ละล็อกว่าแต่ละแผนกอย่างเครื่องครัวเนี่ยซีรีส์วันนี้ นะ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะโอ้โหคุณลูกค้าเยอะมาก นี่โอ้โหโอ้โหเดินอยู่เยอะเลยนะผมอยากจะทำเป็นซีรีส์เอาไว้นะคุณลูกค้าอย่างวันนี้ก็ โต๊ะกอขอก็จะไปลงใน YouTube เขียนว่าซีรีส์แผนกเครื่องครัวตอนโต๊ะกอขอ <laughs> โต๊ะญี่ปุ่น แล้วก็ไม้ถูพื้นอะไรต่างๆนะฮะมีถ้วยชามมีสังฆทานเครื่องครัวมีขายสังฆทานด้วยนะคุณลูกค้านะรีบมาเก้าอี้ต่างๆตะกร้าโอ้ยสารพัดอย่างอยากจะทำเป็นซีรีส์แล้วให้คุณลูกค้าได้ชมย้อนหลังได้สบายๆเลยเดี๋ยวขอเวลาก่อน <laughs> ขอเวลาคุณลูกค้าได้ขอเวลาก่อนนะครับอ่ะบ่าย 3 โมงจะเจอกับน้องฟางนะฮะกับแอโร่ฟันแฟร์ที่โปรโมชั่นแกรนฮอลล์บันไดเลื่อนคุณลูกค้าบ่าย 3 โมงเห็นว่าแอโร่ลดราคานาทีทองวันนี้ราคาถูกจริงๆเดี๋ยวจะเจอกับน้องฟางช่วงบ่าย 3 โมงตรงนะครับอ่ะวันนี้เจอน้องเตอร์น้องเตอร์คนนี้นะฮะสวัสดีน้องเตอร์นี่วันนี้ครับนี่ผู้ช่วยชั้นดีวันนี้เวลาไลฟ์สดก็จะมีน้องเตอร์น้องเอเชียน้องเจนี่แหละวันนี้นะครับน้องเจมณฑลจีรา สมัยเก่า <laughs> สมัยเก่าสมัยเก่า โอเคนะเดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปของรายการ Live สดของ Taweekit Supercenter ช่วงนี้ทวีกิจจัดราคาน้ำมันพืชราคาถูกคุณลูกค้า น้ำมันปาล์มทับทิม1 ลิตร54 บาทน้ำมันปาล์มโอลีน1 ลิตร55 บาทเห็นไหม55 บาทถูกมากผม ยังไม่ได้มีเวลาไป Live สดฝั่งนู้นเลยเพราะคุณลูกค้าอยู่ ในล็อกของน้ำมันพืชเยอะ ตอนแรกว่าจะไป Live สดกับน้ำมันพืชก่อนทีนี้คุณลูกค้าในล็อกเยอะพอเยอะเราก็ไม่กล้าเอาคุณลูกค้าออกกล้องนอกจากพี่เหน่งก็ออกกล้องได้นะ <laughs> คุณลูกค้าถ้าจะออกกล้องเราต้องขออนุญาตก่อนอะไรประมาณนี้นะครับเผื่อคุณลูกค้าเขาไม่อยากออกนะเผื่อเขาแอบมาอะไรประมาณนี้ <laughs> แอบมาซื้อน้ำมันพืช แอบคุณสามีมาซื้อน้ำมันพืชเพราะน้ำมันพืชที่ทวีกิจราคาถูกมากๆ54กับ55บาททับทีม54โอลีน55บาทคุณลูกค้าจากนี้ถึงสิ้นเดือนแค่นั้นเอง อันนี้ก็วันที่6เองนะถึงสิ้นเดือนนี้โอ้จะเหลือให้คุณลูกค้ารีบมาแล้วกันรีบมารีบมาอ่ะจะเจอกันในช่วงไลฟ์สดต่อไป ในช่วงบ่าย3 โมงตรงกับน้องฟางกับแอโร่ฟันแฟร์กับเสื้อผ้าของแอโร่ลดราคาพิเศษคุณลูกค้าอยากได้แอโร่แบบไหนก็ติดตามกับน้องฟางช่วงบ่าย3 โมงตรงนะครับวันนี้เดี๋ยวดูหน้าพี่เน่งก่อนดูหน้าพี่เน่งก่อนเมื่อกี้ดูหน้าน้องเตอร์แล้วอันนี้ดูหน้าพี่เน่งนะฮะดูหน้าพี่เน่งนี่หัวหน้าใหญ่หัวหน้าใหญ่โต๊ะก็อะไรนะอะไรเมื่อกี้นะโต๊ะกลมเล็ก โต๊ะกลมเล็กราคาเท่าไหร่129ไหม หมดเหลือแต่24นิ้วโต๊ะกลมเล็กกี่นิ้วนะ12นิ้วหรือเปล่า <laughs> โอเคจะเจอกันในช่วงต่อไปเดี๋ยวเคลียร์กับพี่เน่งก่อนดูสิเหมือนคนบ้าไงไม่รู้ทำอะไร ดูสิคุณลูกค้าเอ้ยเอาไปซีธัญญาหน่อยเถอะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายบ๊ายบาย
เอามาขายแต่คนที่คนไม่ค่อยเป็น